แม่นงของเรานั่นเองท่านก็ยังไม่ผ่านนะคะ คุณเน็ตขาเกิดอะไรขึ้นเน็ตก็เต็มนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณเน็ตขา คุณอัมพรก็ ผ่านแล้วนะคะ คุณอัมพรก็จ้า วันนี้แม่ล้อมดาวใจรัก ช่องล้อมดาวใจรักเนาะค่ะเนาะออกมายืนยันตัวตน ที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้แม่ล้อมดาวก็ค่ะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ล้อมดาวก็จะไปเยี่ยมบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาให้กำลังสวัสดีค่ะนะคะทักทายเป็น เพื่อน เป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะช่วยกันดูเพื่อนแม่ล้อมดาวได้ทุกท่านทุกคนก็ ส่วนมากก็จะผ่านกันแล้วทั้งนั้นนะคะคุณน้องรัตดาสวัสดีวันนี้ก็ หลานน้อยไม่อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ดีค่ะอาล้อมดาวสวัสดีนะคะน้องรัตดาคนสวยมาตั้งแต่เกิด แม่ล้อมดาวก็ดูหลานอยู่นะคะทักทายคุณอัมภัยนะคะสวัสดีค่ะคุณสคานปัญญาวงศ์ ก็กำลังรับชมนะคะ <coughs> คุณอัมพรก็ ผ่านแล้วนะคะ คุณอัมพรก็ใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ทราบว่าคุณอัมพรผ่านหรือยังคะแต่ว่าคุณวรรณาท่านผ่านแล้วนะคะสามารถไปให้ดื่มน้ำอีกแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมีแต่คนผ่านแล้วทั้งนั้นเลย คุณอัมภัยภูแสงสวัสดีแม่ลอยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมีแต่คนผ่านแล้วทั้งนั้นเลย คุณอัมภัยภูแสงสวัสดีแม่ล้อมก็แวะพูดคุยกับแม่ล้อมดาวได้เนาะจ้ะเนาะ หรือ ที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้แม่ล้อมดาวก็ใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ทราบว่าคุณอัมพรผ่านหรือยังคะแต่ว่าคุณวรรณาท่านผ่านแล้วนะคะสามารถไปให้ สวัสดีพี่มาร์คสวัสดีชาวโลกทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีเพื่อนร่วมโลกทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ แม่นงของเรานั่นเองท่านก็ยังไม่ผ่านนะคะ คุณเน็ตขาเกิดอะไรขึ้นเน็ตก็เต็มนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณเน็ตขาคุณริบให้ซึ่งกันและกันจ้าพวกเราชาวครีเอเตอร์ทุกท่านทุกคนก็ต้องการ เพียงกำลังใจและแรงสนับสนุน <laughs> ตามสบายเลยจ้าคุณอำไพก็น้องรัตดาทักทายจ้า นิตยาก็สวัสดีคุณอำไพภูแสงนะคะสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณอำพรก็ดื่มน้ำอีกแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ เพื่อพี่มาร์คจะได้รู้ว่า ช่องนี้เป็นช่องของใครเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้ก็ ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะ สวัสดีค่ะออกมายืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆเลยจ้ะทุกกำลังใจนะคะ ผ่านแล้วค่ะโอ้ ที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้แม่ล้อมดาวก็ ขอชื่อภาษาไทยด้วยจ้าแม่ล้อมดาวก็อ่านไม่ออกเนาะภาษาอังกฤษแม่ล้อมดาวก็ ไม่ได้เรียนสู่ใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ทราบว่าคุณอัมพรผ่านหรือยังคะแต่ว่าคุณวรรณาท่านผ่านแล้วนะคะสามารถไปให้ซึ่งกันและกันเนาะครับ ทุกท่านทุกคนคุณสคานก็สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากๆค่ะคุณอาสคาน ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะ สวัสดีค่ะทายคุณอำไพนะคะสวัสดีค่ะคุณสคานปัญญาวงศ์ ก็กำลังรับชมนะคะ เพื่อพี่มาร์คจะได้รู้ว่า ช่องนี้เป็นช่องของใครเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้ก็แม่นงของเรานั่นเองท่านก็ยังไม่ผ่านนะคะ คุณเน็ตขาเกิดอะไรขึ้นเน็ตก็เต็มนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณเน็ตขาคุณอยู่หน้าบ้านนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวเนาะจ้ะเนาะ คุณอำไพก็เน็ตหายแวบแวบดีค่ะอาล้อมดาวสวัสดีนะคะน้องรัตดาคนสวยมาตั้งแต่เกิด แม่ล้อมดาวก็ดูหลานอยู่นะคะซึ่งกันและกันเนาะครับ ทุกท่านทุกคนคุณสคานก็สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากมากค่ะคุณสคานล้อมดาวสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีนะคะ คุณอำไพก็ยังไม่ผ่านนะคะคุณ นิตยาก็สวัสดีคุณอำไพภูแสงนะคะสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณอำพรก็ เพื่อพี่มาร์คจะได้รู้ว่า ช่องนี้เป็นช่องของใครเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้ก็แม่นงของเรานั่นเองท่านก็ยังไม่ผ่านนะคะ คุณเน็ตขาเกิดอะไรขึ้นเน็ตก็เต็มนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณเน็ตขาคุณบอกแม่ล้อมดาวหน่อยชื่ออัมพร ค่ะชื่อเล่นตาค่ะอ๋อคุณอัมพร ขอบคุณมากๆเลยค่ะอาล้อมดาวสวัสดีนะคะน้องรัตดาคนสวยมาตั้งแต่เกิด แม่ล้อมดาวก็ดูหลานอยู่นะคะอำไพแตะไม้แตะมือเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้นะคะทุกท่านผ่านแล้วด้วยจ้ะเด้อน้องรัตดามั่นยืนก็กำลังรับชมนะคะ <laughs> ตามสบายเลยจ้ะคุณอำไพก็น้องรัตดาทักทายจ้า ออกมายืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆเลยจ้ะทุกกำลังใจนะคะ ผ่านแล้วค่ะโอ้สวัสดีค่ะนะคะทักทายเป็น เพื่อน เป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะช่วยกันดู สวัสดีคุณสคานนะคะคุณสคานก็ ทักทายเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้นะคะคุณสคานทักทายเพื่อนๆอาทิตย์ ไปเที่ยวไหนกันดี ไปเที่ยวดาวสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีนะคะ คุณอำไพก็ยังไม่ผ่านนะคะคุณอาทิตย์ ไปเที่ยวไหนกันดี ไปเที่ยวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมีแต่คนผ่านแล้วทั้งนั้นเลย คุณอำไพภูแสงสวัสดีแม่ล้อม กำลังใจและเป็นแรงสนับสนุนให้ท่านได้นะคะคุณพี่นิตยามีสีสันมาแล้วขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่ดื่มน้ำอีกแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ ใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ทราบว่าคุณอัมพรผ่านหรือยังคะแต่ว่าคุณวรรณาท่านผ่านแล้วนะคะสามารถไปให้ คุณ นิตยาก็ทักทายคุณอัมพรนะคะสวัสดีค่ะคุณอัมภัยก็ทักทายคุณนิตยา สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ นิตยาก็สวัสดีคุณอัมภัยภูแสงนะคะสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณอัมพรก็ เพื่อพี่มาร์คจะได้รู้ว่า ช่องนี้เป็นช่องของใครเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้ก็บอกแม่ล้อมดาวหน่อยชื่ออัมพร ค่ะชื่อเล่นตาค่ะอ๋อคุณอัมพร ขอบคุณมากๆเลยของเราไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆทุกท่านทุกคน รักษาช่องพวกเรานะคะ อำไพแตะไม้แตะมือเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้นะคะทุกท่านผ่านแล้วเด้อจ้ะเด้อน้องรัตดามั่นยืนก็กำลังรับชมนะคะ ที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้แม่ล้อมดาวก็ กำลังใจและเป็นแรงสนับสนุนให้ท่านได้นะคะคุณพี่นิตยามีสีสันมาแล้วขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่